สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนสูตรหนึ่ง สูตรสามนะคะ ดูกันเลย ประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกเจ็ด บนสาม บนสามบนสุดแรกที่ได้ทำใหม่อยู่มันบวกผิด เป็นบ่ชัดเนาะ เราจะย้อนดู ใส่ละเล่ม เล่มมันอยู่ใส่เราจะย้อนดูเลขที่ออกก็คือ สองห้าสาม หกศูนย์สาม เจ็ดเก้า เราจะใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวกเก้าคงที่ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ มันล่วง ศูนย์บวกสามบวกเก้า เราจะใส่สิบล่างสามครั้ง สิบล่างคูณสามนะคะ คือเจ็ด คูณสามเท่ากับสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด หนึ่ง หก เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองสาม นี่นะคะ สี่ชุดตรง สี่ชุดตรง จับคู่ก็คือสอง หนึ่ง สอง หก สามหนึ่ง สามหก นี่แหละค่ะ ไม่เยอะไม่มาก หลักร้อยเราผิดเด้ยังรู้ทำยังไง จะเอาสูตรเก่าไหมนี่ ลองดูหลักร้อยนะมันจะเข้าอีกไหม หก สาม สอง ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่เข้า หลักร้อยยังไม่ได้เลย สามบวก หนึ่ง เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก สามสี่หก ก็คือ สามสองหก สี่สองหก หกสองหก นี่นะคะหลักร้อย บวกหนึ่งบวกสอง ใช้สูตรนี้ไปก่อนแต่มันไม่เข้าได้สูตรสุดท้าย เดี๋ยวจะทำใหม่อยู่ เล็กๆ เล็กๆมันก็จะอย่างนี้แหละ สรุปก็ไม่ได้ถูกเพราะว่าเป็นเก้า เก้าแปดหนึ่ง ต่อมาเลขที่ออกก็คือ หก สองหก ล่างไปที่เจ็ดแปด เหมือนเดิมบวกเก้าคงที่ สิบหน่วยบวกเก้าคงที่นะคะ แล้วเราจะเหมือนเดิมนะเจ็ดเหมือนเดิมสาม คูณสามนะคะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิม สองบวกหกบวกเก้า เก้าบวกหกเป็นห้าห้าหกเจ็ดมาเจ็ดแปด เจ็ดคูณสามนะคะ ปากกากระโจกบอก เจ็ดคูณสามสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดหนึ่งบวกห้าเป็นหก เอาสูตรนี้แหละ สูตรง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากเข้าก็เข้าไม่เข้าก็เข้า ไม่เข้าก็ไม่เข้า จับคู่ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดหก แค่นี้ สี่ชุดตรงเอาไปลอง หลักร้อยของเราก็คือหกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดบวกสองเป็นเก้านี่มันไม่เข้า ไม่เข้านะคะงวดนี้ เราจะต้องเอาสูตรใหม่ เราจะต้องเอาเลข เจ็ดบวกสองบวกสอง เจ็ดและแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง บวกสาม เป็นสี่ บวกสาม เป็น บวกสามเป็นสี่บวกสี่เป็นแปด อีกสูตรนะคะนี่ สูตรนี้มันเข้า เราใช้หลักพันนะคะ พัน บวกร้อยสองครั้ง บวกสิบหนึ่งครั้ง เท่ากับ x บวกสามบวกสี่ นี่หลักร้อยอีกสูตรนะคะ ร้อยอีกสูตรหนึ่ง บวกสามบวกสี่มันจะเข้าที่ หนึ่งแปดหนึ่ง สี่ แปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง หลักร้อยอีกสูตรนะเอาเน้นๆเลย มันก็เข้ามาอยู่แต่ไม่ได้สนใจมัน นึกว่าสูตรนี้จะแม่น เอาร้อยสูตรใหม่นะคะ เอาหลักร้อยสูตรใหม่เลย มันก็มาสามหางเหมือนกัน เลขเดียวก็คือหกสองหกนะคะ เพราะว่ามันแห้งแล้วแต้มจะไม่ดำ <laughs> ออกไปที่แปดหนึ่งนะคะ โอ้ยเลขเป็นจ่ายครึ่งเดียวเนาะ จ่ายครึ่งเดียวได้ครึ่งเดียวจ้อย แต่เก้าศูนย์ได้เต็มอยู่ แต่เป็นเน้นที่เจ็ดศูนย์ เป็นเน้นที่เจ็ดศูนย์ไปออกเก้าศูนย์ ต่อมาต่อมาก็คือ ยังไม่ได้ไปซื้อยังไม่ได้ไปซื้อ สมุดเลขมาเลย เขียนไว้อยู่ โอ้ลบ เลขที่ออกก็คือสี่แปด สี่แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ บวกเก้าคงที่เหมือนเดิมนะคะ สิบบวกหน่วยบวกเก้า สามคูณเก้า ก็คือแปด บวกหนึ่ง บวกเก้าเท่ากับ สิบแปดเก้า มาแปดเก้า เก้าคูณเจ็ดเป็น สามเก้ายี่สิบเจ็ด เก้าคูณสามนะคะเท่ากับ สามเก้ายี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสองค่ะ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง จับคู่ก็คือแปดเจ็ดแปดจะมาอีกไหม แปดสอง เก้าเจ็ด เก้าสอง หลักร้อยนี้จะเอาสูตรไหนลองชนไหม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ จะมาสี่ไหม พันหลักพันเนาะ หลักพันหนึ่งครั้ง คือสาม นี่นะคะ สูตรหลักร้อยข้างบน พันบวก ร้อยสองครั้งคือแปด แปดหนึ่งครั้ง แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มันจะได้ที่เก้า เก้าบวกสาม เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้สอง สองบวกสี่ สี่ละห้า หก ได้หก หลักร้อยเรามาอย่างนี้เอา เก้าสองหก มันชนกันที่สองนะคะ เราจะเอาตัวชนไหม <laughs> ตัวชนตัวเดียวเนาะ งวดที่แล้วมันไม่ชนกันนี่มันเป็นสี่ เป็นเจ็ด เป็นหก แต่มาออกสูตรนี้ อันนี้มันชนกันที่สอง เอาตัวที่ชนเลยแล้ว หรือว่าจะเอายังไง หนึ่ง เน้นไปที่ หลักแปดนะคะ แปดมาอีกแล้วมันจะมาอีกไหม แต่มันมันเด่นไปที่แปด ชนกันเยอะที่แปด เก้าเป็นรอง เอาไปที่สอง แปด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สองหางเนาะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เอ็ดชอบตัวนี้ จะมาอีกไหม ชอบก็จัดขัดกะผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า